สวัสดีครับ วันนี้ยังอยู่ที่ในสวนมะพร้าวแล้วก็ในสวนเฟื่องฟ้าเหมือนเดิมนะครับ สวนใครที่มีใบไม้ร่วงหล่นแบบนี้อยู่บ้างครับ อย่ากวาดทิ้งนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของใบไม้เหล่านี้ครับมีมากครับ เป็นตัวป้องกันความชื้น เก็บกักเก็บความชื้น และสร้าง จุลินทรีย์ตัวที่ดีครับ ให้กับสวนของเรา ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้อย่าเพิ่งกวาดทิ้งไปนะครับ ปล่อยสักปีสองปีเราจะได้ปุ๋ยธรรมชาติ และจะทำให้ดินของเราเนี่ย เป็นดินดีปลูกอะไรก็ขึ้นสวยงามครับ ถ้าใครมีที่ดินเปล่านะครับ ปลูกกล้วยไว้ครับ ปลูกกล้วยทิ้งไว้ เราได้กินลูกมันด้วย แล้วก็ ใบกล้วยกับต้นกล้วยเนี่ยจะสร้างให้ไส้เดือนมาอยู่กันเยอะๆนะครับ จะสร้างจุลินทรีย์ตัวดี ให้กับดินของเราครับ สำหรับคนที่ มีสวนอยู่ไม่ว่าจะเป็นสวนไม้ประดับสวนมะพร้าว หรือว่าที่ดินเปล่านะครับ เราก็เอาต้นไม้ไปปลูกไว้ ต้นไม้ที่มีใบเยอะๆใบของต้นไม้ร่วงหล่นลงมาอย่าเพิ่งกวาดทิ้งนะครับ อย่าเพิ่งกวาดทิ้งให้มันเปื่อยให้เน่าเปื่อยไปเองไปในปีสองปี ดินนั้นจะเป็นดินที่ดี แล้วก็ปลูกอะไรก็ขึ้นครับ ถ้าเพื่อนชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดติดตามด้วยครับ มีสาระ ก็ ช่วยบอกต่อๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ